ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การแสดง <coughs> ปาฐกถาธรรมในครั้งนี้ อาตมาจะกล่าวโดยหัวข้อว่า ธรรมะ ในฐานะสิ่งที่ต้องศึกษา ทั้งอย่างมีตัวตน และอย่างไม่มีตัวตน ให้ท่านทั้งหลาย สังเกตดูให้ดี ว่าอาตมากำลังกล่าวว่าธรรมะนั้น ต้องศึกษาและต้องศึกษาทั้ง ชนิดที่มีตัวตน และชนิดที่ไม่มีตัวตน เป็นสองอย่าง กันอยู่ ปัญหามันมีอยู่ว่า คนจำนวนมากแม้ที่เป็นพุทธบริษัท กำลังสงสัยอยู่ว่าจะเอาอย่างไรกันแน่ จะว่ามีตัวตนหรือไม่มีตัวตน นี่ เป็นสิ่งที่ ไขว้เขว ซ่อนเร้นหรือสับสนกันอยู่ แม้ในพระพุทธภาษิต ที่ปรากฏอยู่เป็นหลักฐานก็มีอยู่ทั้งสองอย่าง เช่นตรัสว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ แปลว่าตนเป็นที่พึ่งแก่ตน และติดติดกันนั่นในคัมภีร์เดียวกันนั่นก็ยังมีว่า อัตตาหิอัตโนนัตถิ ตนของตนนั่นไม่มี กุโตปุตโตกุโตธนังและบุตรของตนทรัพย์ของตนจะมีมาแต่ไหน อย่างนี้เป็นต้น ในพุทธภาษิตเองก็ยังมีอยู่ทั้งสองอย่าง เดี๋ยวนี้เราก็ได้รับคำสั่งสอนว่าพุทธศาสนาสอนเรื่องไม่มีตัวตน เป็นความจริงเรื่องไม่มีตัวตน นักศึกษาชาวต่างประเทศทั้งโลก ก็พูดกัน เป็นที่ยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สอน เรื่องอนัตตาคือไม่มีตัวตน ผิดจากศาสนาอื่นๆก็ที่ตรงนี้เอง เป็นอันว่าโดย หลักใหญ่ ยอมรับกันทั่วไปทั้งหมดว่าพุทธศาสนาสอนเรื่องไม่มีตัวตน หรือมีตัวตนหรือมีอนัตตา นั่นแหละเป็นหลักของพระพุทธศาสนา นี่เป็นปัญหามีอยู่อย่างนี้เราจะต้องมองดูให้เห็นข้อเท็จจริง ข้อเท็จข้อเท็จจริงก็ปรากฏอยู่แล้วว่าทรงสอน ทั้งชนิดที่มีตัวตนและไม่มีตัวตน ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ในส่วนที่เกี่ยวกับพระพุทธองค์หรือเหตุการณ์ครั้งพุทธกาลนั่นก็มีอยู่ว่า พระองค์ได้ตรัสรู้ขึ้นมาในหมู่ชน ที่ถือลัทธิว่ามีตัวตนกันอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลัทธิอุปนิษัท ที่สอนว่ามีตัวมีตนเวียนว่ายตายเกิดเรื่อยไปเรื่อยไปค่อยบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น จนกว่าจะไปเป็น อัตตาใหญ่อัตตาถาวร ไม่เวียนว่ายต่อไป นี่ประชาชนทั้งหมด หรือแทบทั้งหมด ได้รับคำสั่งสอนอย่างนี้อยู่ เป็นพื้นฐานอันแน่นแฟ้นที่สุด ทีนี้อีกอย่างหนึ่งคนเราตามความรู้สึกโดยสัญชาตญาณ มันก็มีความรู้สึกว่ามีตัวตน ได้เอง และรุนแรงฝังเหนียวแน่นอยู่ในใจ สองแรงรวมกันเข้าคือแรงที่ได้รับคำสั่งสอนและแรงที่เป็นไปตามสัญชาตญาณ สัตว์ทั้งหลายก็มีตัวตน พระพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริง เรื่องไม่มีตัวตนขึ้นมาในท่ามกลางหมู่ชนเช่นนี้ ท่านก็ทรงท้อพระทัยจนคิดว่าจะไม่สั่งสอนแล้ว มันคงเข้าใจกันไม่ได้ แต่ที่นี้ก็มีความคิด แทรกแซงขึ้นขึ้นมาว่าคนที่ ยังพอจะเข้าใจได้ก็ยังมีอยู่ก็ควรจะสอน ก็ตัดสินพระทัยที่จะสอน ก็เป็นอันว่าต้องสอนเรื่องไม่มีตัวตน แก่ มหาชนที่ยึดถือเรื่องตัวตนแล้วมันจะเป็นอย่างไร ท่านก็จะต้องสอน ชนิดที่มีตัวตน ให้เป็นประโยชน์แก่คนที่ยึดถือว่ามีตัวตน นี่จะเรียกว่าธรรมะจำเป็นก็ได้ พระองค์ทรงทราบเรื่องไม่มีตัวตนแต่จะต้องสอนแก่คนที่มีตัวตนก็ต้องสอนอย่างมีตัวตน ดังนั้นจึงสอนคำสอนประเภทที่ว่ามี ตัวตน สรุปความว่าสอนให้ทำตัวตนให้ดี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  จนถึงที่สุดเมื่อเอื้อมระอากับความดี ก็จะต้องเลิก มีตัวตน จึงจะดับทุกข์ได้หรือจะอยู่เหนือความดี ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการสอนเรื่องมีตัวตนก็สอนเพื่อเป็นพื้นฐาน สำหรับจะไปไม่มีตัวตนในข้างหน้า ทั้งนี้เพราะเหตุว่า มันต้องรู้จักตัวตนก่อน แล้วก็ทำตัวตนให้ดี เมื่อดีเท่าไรเท่าไรก็ยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะ มันจึงต้องเลิกตัวตน มีความรู้เรื่องทำให้ไม่มีตัวตนก็หยุดเวียนว่ายในวัฏฏะ ตอนนี้แหละเป็นตอนที่เป็นคำสอนโดยแท้จริงของพระองค์ คือเป็นตัวพุทธศาสนาแต่เมื่อต้องสอนเรื่องตัวตนไปก่อนแก่คนที่ติดแน่นในตัวตน ก็สอนเพื่อเขาจะได้อยู่ดีเวียนว่ายดีเวียนว่ายตายเกิดชนิดดี จนกว่าจะเอื่อมระอา จึงสรุปความได้ว่าคำสอนเรื่องตัวตนก็เป็นบุพภาคสำหรับจะให้รู้เรื่องไม่มีตัวตนนั่นเอง ไม่ขัดอะไรกันและจำเป็นที่จะต้องทำอย่างนั้น คือสอนให้มีตัวตนที่ดี เมื่อเอื้อมระอาตัวตนที่ดีก็ สอนไปในทางที่หยุดมีตัวตนคือหลุดพ้นจากตัวตนหรือหลุดพ้นจากความทุกข์ สำหรับในประเทศไทยเรานี้ ก็มีปัญหาทำนองนั้น คือว่าลัทธิ ของศาสนาพราหมณ์ได้เข้ามาสู่ประเทศไทยก่อนพุทธศาสนา ครูบาอาจารย์ที่เป็นพราหมณ์ก็มาสอนเรื่อง อัตตาหรือมีตัวตนเจตพูดวิญญาณ เวียนว่ายตายเกิดอย่างเดียวกับที่สอนกันอยู่ในอินเดีย ประชาชนคนไทยก็มีลัทธิฝังแน่นเรื่องมีตัวตน นี่ประกอบกับว่าสัตว์ประชาชนพวกไหนก็ตามตามสัญชาตญาณย่อมรู้สึกว่ามีตัวตน นี่ก็บวกเข้าอีกแรงหนึ่งก็เป็นสองแรงคือคำสอนก็สอนว่ามีตัวตน สัญชาตญาณก็บอกมาในทางที่มีตัวตน ประชาชนคนไทยก็มีความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องตัวตน ยากที่จะรับคำสั่งสอน เรื่องไม่มีตัวตน ดังที่กล่าวปรากฏอยู่ในคัมภีร์ว่าการที่ พระเจ้าอโศกส่งพระเถระมาสอนศาสนาทางสุวรรณภูมินี้ก็ต้องมาปราบยักษ์ปราบมารปราบผีอะไรต่างๆที่เป็นข้าศึก ให้ราบคาบไปเสียก่อนจึงจะสอน พระพุทธศาสนา โดยถูกต้องได้ นี่ก็คือต้องมาทำความเข้าใจ กับพวกที่ยึดถือเรื่องตัวตนอย่างหนาแน่นอยู่ก่อน จึงจะสอนเรื่องไม่มีตัวตนได้ขอให้เห็น ข้อเท็จจริงอันนี้ ขอให้เห็นใจผู้สอน หรือให้เห็นพระทัย ของพระผู้มีพระภาคที่จำเป็นอย่างไร ที่จะมาสอนเรื่องอนัตตาไม่มีตัวตน แก่สัตว์ทั้งหลายที่ติดมั่นอยู่ในอัตตามันก็เหมือนกับว่ากลิ้งครกขึ้นภูเขา ทีนี้พวกเราลูกศิษย์สมัยนี้จะทำอย่างไร ก็ต้องเรียนรู้ทั้งสองเรื่องคือเรื่องอัตตาอันเป็นสมบัติเดิม และเรื่องอนัตตา เป็นสมบัติใหม่ที่จะได้รับจากพระพุทธเจ้า มองดูไปยังสิ่งที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิในพระพุทธศาสนานี้ก็มีอยู่เป็นสองอย่าง สัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นเรียกว่าโลกิยะสัมมาทิฏฐิก็ได้ นี่ก็สอนเรื่องมีตัวตน มีสัตว์มีบุคคล มีบิดามารดามีโลกนี้มีโลกอื่น มีการทำบุญให้ทาน อย่างนี้เป็นสัมมาทิฏฐิชนิดที่มีตัวตน ที่สัมมาทิฏฐิที่สูงขึ้นไปอย่างไม่มีตัวตนจะไม่สอนอย่างนั้นจะไม่พูดอย่างนั้น จะพูดแต่เพียงว่านี่ความทุกข์นี่เหตุให้เกิดทุกข์นี่ความดับสนิทแห่งความทุกข์ นี่ทางถึงความดับทุกข์คือเรื่องอริยสัจนั่นเอง ที่สอนยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็คือไม่มีคู่สุดโต่ง มีแต่ตรงกลางที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตา ไม่พูดว่ามีหรือไม่มี มีแต่พูดว่ามีแต่กระแสแห่งอิทัปปัจจยตา ไม่มีสัตว์บุคคลแล้วก็ไม่ใช่ไม่มีอะไรเสียเลย แล้วก็ไม่พูดว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วไม่เกิดซึ่งเป็นความเห็นผิดทั้งสองอย่าง แต่พูดอยู่ตรงกลางว่ามันแล้วแต่เหตุปัจจัยหรืออิทัปปัจจยตามันไม่มีคนตัวตนมันมีแต่อิทัปปัจจยตา มีการเปลี่ยนแปลงไปตาม กฎของอิทัปปัจจยตาเราสมมติว่ามีคนสมมติส่วนนั้นว่าเกิดสมมติส่วนนี้ว่าตาย โดยเนื้อแท้แล้วมีแต่สิ่งที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎของธรรมชาติ สัมมาทิฏฐิอย่างมีตัวตนนั้นทำให้เวียนว่ายไปในวัฏฏะอย่างดี สัมมาทิฏฐิอย่างไม่มีตัวตนนั้นทำให้หยุดเวียนว่ายโดยประการทั้งปวง ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจต่อไปก็คือตัวตน เป็นที่ตั้งแห่งความดีความชั่วมันมีตัวตนมันจึงมีดีได้หรือชั่วได้ ก็เวียนว่ายไปด้วยอำนาจของความชั่ว และอำนาจของความดี ถ้ายังไม่เอื้อมระอาก็ยัง สร้างเหตุปัจจัยนี้สำหรับเวียนว่ายต่อไป ถ้ามองเห็นโทษของการเวียนว่ายก็ต้องการจะหยุดเวียนว่าย ดังนั้นหลักพระพุทธศาสนาที่เรียกกันว่าโอวาทปาติโมกข์โอวาทปาติโมกข์เนี่ยจึงแบ่งออกเป็นสามขั้นตอน คือละชั่วเสีย ขั้นตอนหนึ่งก็ทำความดีให้เต็ม นี่ขั้นตอนหนึ่ง แล้วก็ทำจิตให้บริสุทธิ์อยู่เหนืออิทธิพลของความชั่วและความดี ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องความชั่วความดีอีกต่อไป ตอนนี้แหละ เป็นตอนที่เรียกว่าสอนเรื่องอนัตตา เพื่อจะหยุดเสียซึ่งความยึดถือว่าตัวตนหรือว่าดีว่าชั่ว ในตอนต้นก็ต้องสอนมีตัวตนมีดีมีชั่ว ทำให้ถึงที่สุดเสียก่อนในเรื่องของความดี จึงจะสามารถยกตนขึ้นเหนือ ความดีคือยกจิตใจขึ้นอยู่เหนือตัวตนหรือเหนือความดีความชั่ว ของตัวตน พูดง่ายๆก็ว่าละตนชั่วเสีย แล้วก็มีตนดี ทีนี้ก็มาถึงเนื้อตนหรือหมดตน เหลืออยู่แต่อะไร ก็เหลืออยู่แต่ร่างกายจิตใจที่บริสุทธิ์สะอาดเกลี้ยงเกลาจากความโง่เขลาว่ามีตัวตน เป็น ความเห็นแจ้งที่ถูกต้องว่าไม่มีตัวตน แต่ก็ไม่ใช่จะไม่มีอะไรเสียเลยมันก็มีกายมีใจ ตามธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปตามกฎของธรรมชาติ มันบริสุทธิ์สะอาดเพราะว่าไม่มีความหลงว่าตัวตน ซึ่งเป็นที่ตั้งของกิเลส อะไรคือความจริง มันก็จริงทั้งสองอย่าง คือความรู้สึกว่าตัวตนมันก็มีอยู่จริง แต่มันเป็นความโง่โดยที่แท้แล้วสิ่งที่มีอยู่จริงนั่นมิใช่ตัวตน พุทธศาสนาจึงสอนว่าสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่ใช่ตน มันก็มีอยู่จริงแต่ไม่ใช่ตน จะเป็นสังขารร่างกายชีวิตจิตใจนี้ก็มีอยู่จริงเป็นกระแสทัปปัจจตาตามกฎของธรรมชาติ ไม่ใช่ตัวตนไม่ควรจะยึดถือว่าตัวตน ดีหรือชั่วบุญหรือบาปก็มีอยู่จริง แต่ไม่ใช่เป็นตัวตน มันเป็นสิ่งที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ยังยึดติดอยู่ในสิ่งเหล่านี้ก็ต้องเวียนว่ายไปมีความทนทรมานต้องสลัดสิ่งเหล่านี้ออกไปจิตใจจึงจะบริสุทธิ์หลุดพ้นไปสู่พระนิพพาน นี่คือความจริง ถ้าถามว่าตัวตนคืออะไร ก็จะต้องดูดีว่าไอ้ตัวตนนี่ เป็นสมบัติ ที่เป็นมายาหลอกลวง ที่เรามีอยู่กันทุกคนมีมาตั้งแต่ เด็กๆคือว่าเด็กอยู่ในท้องแม่ไม่มีความรู้สึกเรื่องตัวตน พอคลอดออกมาจากท้องแม่พบของอร่อยอร่อยสวยงาม ก็ติดในรสของความอร่อยอร่อยสวยงามมีความอยาก ในสิ่งที่อร่อย นี่ก็มีความอยากขึ้นมาแล้วขอให้สังเกตดูดีๆว่าความอยากเกิดขึ้นมาแล้วเป็นความรู้สึกที่ต้องเกิดและเกิดตามธรรมชาติเท่านั้นไม่ต้องมีตัวตนอะไรที่ไหน มันเป็นจิตใจที่รู้สึกได้มันก็รู้สึกไปตามการปรุงแต่งของธรรมชาติ มันจึงอยาก ในสิ่งที่ตัวชอบ ความอยากนี่เองทำให้เกิดความรู้สึกถัดมาอีกขั้นหนึ่งคือรู้สึกว่าฉันเป็นผู้อยาก ความรู้สึกว่าตัวตนหรือฉันนี่มันเกิดทีหลังความอยาก เด็กออกมาจากท้องแม่ไม่ต้องมีความรู้อะไรมากไปกว่ารู้ว่าอะไรอร่อยอะไรไม่อร่อยอะไรถูกใจอะไรไม่ไม่ถูกใจ แล้วมันก็อยากเป็นของมันเอง มันมีความอยากได้เอง เมื่อมีความอยากแล้วความอยากนี้ก็จะปรุงให้เกิดความรู้สึกที่ถัดมาว่ากู้ผู้อยาก นี่ตัวตนก็เกิด เมื่อเด็กรู้ภาษีภาษาต่อสิ่งอร่อยอร่อยสวยงามความอยากก็เกิดตัวตนก็เกิดแล้วก็เกิดมากขึ้นมากขึ้นจนเป็นหนุ่มเป็นสาว นี่เรียกว่าสมบัติเดิมที่เราได้มา ได้รับตั้งแต่คลอดออกมาจากท้องแม่ ส่วนอนัตตานั้น เป็นความจริง ที่ซ่อนอยู่ข้างใต้นั้น ว่านั่นมันเป็นอย่างนั้นเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาไม่ใช่ตัวตนอะไรที่ไหน นี่ ตัวตนคือสมบัติเดิม ที่ติดอยู่ในจิตใจของสิ่งที่มีชีวิต กว่าจะได้รับสมบัติใหม่ของพระพุทธเจ้าคือเรื่องความจริงอันไม่มีตัวตนนี่มันแสนยากอย่างนี้ สรุปความว่าตนนี่ตัวตนนี่มันเป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้น เป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้นขอให้สังเกตด้วยดีและรู้สึกด้วยอวิชชาคือความโง่ ตัวตนจึงเป็นผู้อยากนั่นคลอดออกมาจากความอยาก จงเรียนพุทธศาสนาที่นี่อย่าเรียนจากตำรับตำราอะไรที่ไหนเลยมันจะไม่รู้มันต้องรู้เมื่อเรียนจากตัว ความรู้สึกในใจโดยโดยตรง มีความอยากมีความรู้สึกว่ากูผู้อยาก แล้วมันก็เห็นแก่กูเห็นแก่ตน ก็ทำความชั่วได้ตามอำนาจของความเห็นแก่ตน ตนชั่วก็เห็นแก่ตนก็เป็นอันตรายต่อผู้อื่น ถึงแม้ตนดีเมื่อยึดถือมันก็หนักและเป็นความทุกข์ คนต้องเป็นทุกข์เพราะความดีเพราะยึดถือความดีเพราะแบกความดี ฆ่าตัวตาย เพราะ ปัญหาเรื่องความดีนี่ก็มีอยู่มาก เพราะว่าความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนนี่ละได้แสนยากมันเหนียวแน่นเหลือประมาณ อย่างว่า คน รู้ว่า ภรรยามีชู้ไม่ซื่อสัตย์ต่อเราแล้ว ก็ยังตัด ความอาลัยอาวรณ์นั้นได้ยากยากที่จะหย่ากับเขาได้หย่าเขาแล้วก็ยังไปนึกถึงด้วยความอาลัยอาวรณ์อยู่ นี่เรียกว่าความยึดถือนั้นมันเหนียวแน่นอย่างนี้ แม้รู้สึกว่าชั่วไม่น่ายึดถือ มันก็ยังละไม่ได้ เช่นพระโสดาบัน มีความเห็นว่าขันธ์ทั้งห้า เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ความเห็นนี้ยังน้อย มันละความยึดถือไม่ได้ทั้งที่มีความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทิฏฐิมองเห็นแต่อุปาทานยังละไม่ได้ เพราะมีความยึดถืออันเหนียวแน่นนั่นเองคอยสังเกตดูดีว่าเรากำลังเป็นอย่างนี้กันทุกคน สามียากที่จะ ตัดขาดจากภรรยาภรรยาก็ยากที่จะตัดขาดจากสามีแม้รู้ว่าไม่เล่นไม่ซื่อแล้วก็ยัง ตัดยากเพราะความยึดถือว่าตัวตนหรือของตนมันเหนียวแน่น ทีนี้ก็มาดูพระพุทธศาสนาหรือหลักธรรมะที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนา บอกว่ามันไม่มีสิ่งที่ควรเรียกว่าตัวตนมีแต่ธรรมชาติดินน้ำลมไฟเป็นไปภายนอกภายใน คิดนึกได้แล้วก็คิดนึกไปในทางโง่จนมีตัวตน เลิกโง่เมื่อไร มันก็ไม่มีตัวตนมีแต่ธรรมชาติที่เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่มีปัญหาเรื่องตัวตน ไม่มีปัญหาเรื่องตายแล้วเกิดเพราะว่ามันไม่มีคน มันมีแต่สิ่งที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของธรรมชาติ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุอากาศธาตุวิญญาณหกอย่างนี้ประกอบกันเข้าเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าสัตว์บุคคลแล้วก็เป็นไปตามธรรมชาติ มันอยู่ด้วยอวิชชามันควบคุมอยู่ด้วยอวิชชาจึงมีตัวตน พุทธศาสนาต้องการให้ทราบเรื่องนี้ ให้เลิกคิด เลิกยึดถือเลิกโง่ว่ามีตัวตนให้มีอยู่แต่ธรรมชาติที่เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ มีร่างกายจิตใจอันสะอาดควบคุมอยู่ด้วยวิชา คือความรู้ตามที่เป็นจริง แล้วกิเลสทั้งหลายก็เกิดไม่ได้เราก็อยู่เป็นสุขด้วยกันทั้งหมดทุกๆฝ่าย ทีนี้ก็มาถึงระบบการศึกษาในโลกนี้ไม่มีคำสอนเรื่องไม่มีตัวตน มีแต่สอนเรื่องมีตัวตนสอนยุให้มีตัวตนหนักขึ้นไปหนักขึ้นไป เราจึงมีแต่คนเห็นแก่ตนเต็มไปทั้งโลกขจัดความทุกข์ยาก ที่เกิดมาจากการเบียดเบียนไม่ได้เพราะว่าคนมันมีแต่ความเห็นแก่ตัวตนกันทั้งโลก โลกควรจะศึกษาสัจจะของพระพุทธเจ้าเรื่องไม่มีตัวตน นี่กันเสียถูกต้อง ตัวตนเป็นความรู้สึกของจิตโง่จิตที่โง่จึงจะคิดว่ามีตัวตน จิตที่ฉลาดแล้วมองเห็นทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติไม่ใช่ตัวตน ตัวตนนี่เป็นของมายาเหลวคว้างไม่มีวิทยาศาสตร์ไม่มีความเป็นวิทยาศาสตร์อยู่ในตัวตนนั่นเลย แต่ในสิ่งที่ไม่มีตัวตนในความรู้ว่าไม่มีตัวตนนี้เป็นวิทยาศาสตร์คือเป็นความจริงของธรรมชาติว่ามันเป็นแต่ตามตามตามธรรมชาติเป็นธรรมชาติที่เป็นไปตามกฎของธรรมชาติไม่มีตัวตนเพราะฉะนั้นเรื่องไม่มีตัวตนจึงเป็นวิทยาศาสตร์หรือมีวิทยาศาสตร์ เข้าถึงธรรมชาติอันบริสุทธิ์มีชีวิตอยู่ได้ไม่ตาย แต่เต็มไปด้วยปัญญาที่ทำให้ตัวเองก็ไม่เป็นทุกข์ไม่ทำให้ใครเป็นทุกข์ ลองคำนวณดูว่าถ้าในโลกนี้ สัตว์ในโลกมีความรู้สึกถูกต้องเรื่องไม่มีตัวตนก็คือมีปัญญาสูงสุด ก็ไม่มีความเห็นแก่ตนแล้วก็ไม่เบียดเบียนกัน มีแต่ความรักผู้อื่นได้โดยอัตโนมัติ อัตโนมัตินี่ฟังดูดีว่ามันไม่ต้องพยายามอะไรมาก เพียงแต่เรารู้สึกว่าไม่มีตัวตนเท่านั้นเราก็ไม่เห็นแก่ตัวการเบียดเบียนผู้อื่นมันก็มีไม่ได้การเบียดเบียนผู้อื่นนั่นมีเพราะความเห็นแก่ตัว พอหมดความเห็นแก่ตัวมันก็เกิดความรักผู้อื่นโดยอัตโนมัติ ถ้าความรู้เรื่องอนัตตาเข้ามาเป็นแสงสว่างในจิตใจของคนทุกคนแล้ว คนก็หมดความเห็นแก่ตน ทำไปด้วยสติปัญญารู้หน้าที่ที่ควรกระทำ มันก็กระทำการ สงเคราะห์กันและกัน เพราะมีความเห็นแก่ธรรมะคือความจริง หรือเห็นว่าร่างกายจิตใจกลุ่มไหนก็ล้วนแต่มีปัญหาเรื่องความทุกข์เรามาช่วยกันดับความทุกข์ เป็นความรักผู้อื่นเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เสนียดจันไรของโลกก็หมดไป เสนียดจันไรของโลกก็คือความเห็นแก่ตนนั่นเอง เสนียดจันไรนี่หมดไปคนก็รักกัน โลกพระศรีอริยเมตไตรก็เกิดขึ้น ทันที ศาสนาพระศรีอริยเมตไตร คือศาสนาแห่งเมตตารักผู้อื่นสูงสุด และอย่างดีเลิศจึงได้เรียกว่าศรีและอาริยะและก็เมตชัยเมตตายะคือความเมตตาความรักผู้อื่น เป็นโดยอัตโนมัติเพราะธรรมะอันสูงสุดคือความไม่มีตัวตนหรือไม่เห็นแก่ตน สรุปความว่าอัตตาตัวตนนี่คือสมบัติโง่ที่เรามีกันอยู่ตั้งแต่คลอดออกมาแล้วตลอดเวลา กำลังมีอยู่ในจิตใจของทุกคนเป็นสมบัติประจำตนแต่มันเป็นของเท็จ ของไม่จริง ส่วนอนัตตานั้น คือความจริงของธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ มีอยู่เบื้องหลัง ของตัวตนที่เป็นความโง่ความเท็จ ความโง่ความเท็จเกิดขึ้นเพราะอวิชชาเรามีไว้เป็นสมบัติ หอบหิ้วหาบหามกันอยู่พรุงพรัง เต็มตัวด้วยกันทุกคน แต่เบื้องหลังนั้นมีความจริงเรื่องอนัตตาว่ามันไม่ใช่ตัวตนมันเป็นอนัตตา นี่สมบัติใหม่ที่พระพุทธเจ้า ทรงค้นพบและนำมาประทานให้แก่เราเพื่อจะดับเสียซึ่งความทุกข์อันเกิดจากความเห็นแก่ตนเพราะมีตัวตน อนัตตานั้นเป็นความจริงของธรรมชาติ ควบคุมสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้น ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็มีอยู่ ตามธรรมชาติ แล้วก็มิใช่ตัวตน ความจริงที่ว่ามิใช่ตัวตนนี่ควบคุมอยู่ในทุกสิ่งแต่เราโง่เราไม่เห็น เราเอาทุกสิ่งมาเป็นตัวตนมาเป็นของตนเราต้องทำบาปทำผิดเราต้องรับบาป ต้องสนองบาปด้วยความทนทุกข์เวียนว่ายอยู่ในตัวตนหรือในสิ่งที่เนื่องด้วยตัวตน มารู้เรื่องนี้แล้วก็สลัดความคิดอันนี้ออกไปเสียเราก็เป็นอิสระที่เรียกว่าหลุดพ้นไม่ถูกผูกพันบีบคั้นอยู่ด้วยเรื่องของตัวตนหรือเรื่องของความดีความชั่ว ขึ้นเหนือความดีความชั่วที่เรียกว่า เหนือโลกเป็นโลกุตระบรรลุมรรคผลนิพพาน เรื่องอัตตามีอยู่จริงเป็นสมบัติโง่ที่เรากำลังมีอยู่ เรื่องอนัตตาเป็นสมบัติใหม่ที่ยังไม่ได้รับ ที่พระพุทธเจ้าทรงมุ่งหมายจะให้ได้รับแล้วพวกเราก็ไม่ค่อยยอมรับ เพราะมันติดแน่นในตัวตนยากที่จะหย่าขาดกันได้ ขอให้มีความรู้เรื่อง ไม่ใช่ตนเนี่ยให้เพียงพอแล้วก็จะหย่าขาดกันได้จากความโง่ความหลงว่ามีตัวตน เพราะเหตุนี้เองเป็นการแสดงเห็นชัดแล้วว่าพุทธศาสนาหรือพระธรรมนี้เป็นสิ่งที่ต้องศึกษา และต้องศึกษาทั้งสองชนิด คือชนิดที่มีตัวตน ให้รู้ความจริง ของความมีตัวตนซึ่งเป็นเพียงผลของอวิชชา ได้รู้ความจริงเรื่องอนัตตาเป็นความจริงแท้ของธรรมชาติเราก็จะหมดปัญหา อันเกี่ยวกับ ตัวตนเกี่ยวกับชีวิตจิตใจเกี่ยวกับความสุขความทุกข์ทุกอย่างทุกประการ อาตมาจึงขอร้องท่านทั้งหลายว่าธรรมะเป็นสิ่งที่ต้องศึกษา ทั้งอย่างชนิดที่มีตัวตนและไม่มีตัวตนโดยประการชนี้ เวลาสำหรับบรรยายก็หมดแล้วอาตมาขอยุติการบรรยายนี้ ไว้เพียงเท่านี้ <coughs> ด้วยความหวังว่าท่านทั้งหลายทุกคนจะมีความรู้ประจักษ์แจ้งทั้งอย่างชนิดที่มีตัวตนและไม่มีตัวตนนี้จงทุกประการเถิด